แล้วเห็นว่าไปดูมาหลายที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วชอบคันนี้ก็เลยมาออกรถที่นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ชอบมาก ๆ เลยครับ
อ๋อนี่คือความจริงนะครับ อยากบอกอะไรคนทางบ้านที่กำลังมองหาซื้อรถยุโรปใช้บ้างไหมครับ
อยากซื้อที่ไหนก็ซื้อเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ไปส่งมอบรถนะครับ บี เอ็ม สามศูนย์ ดี จี ที M Sport รุ่นท็อปสุดเลย เป็นเกียรตินะครับ วันนี้เท่มากๆ <laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมิงหมิงครับ
มิงมิงแล้วชื่ออะไรครับ
ชิงชิงครับ
จริงๆโอเค เรียนเกรดไหนกันเนี่ย
ผมเรียนเกรดห้าครับ
เกรดห้า
เกรดสี่ครับ
เกรดสี่โอ้ยเก่งมากๆเลย มาออกรถแล้วนะครับ เกรดสี่เกรดห้าเออเห็นรถคันนี้จากช่องทางไหนครับ
เอ่อพ่อเห็นมาครับ
อ๋อ
ที่ Facebook ผ่าน Facebook
อ๋อก็คือเพจร้านใช่ไหมครับ แล้วเห็นว่าไปดูมาหลายที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วชอบคันนี้ก็เลยมาออกรถที่นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วมาดูรถจริงๆแล้วชอบไหม
ชอบมาก ๆ เลยครับ
อ๋อนี่คือความจริงนะครับ <laughs> อยากบอกอะไรคนทางบ้านที่กำลังมองหาซื้อรถยุโรปใช้บ้างไหมครับ
อยากซื้อที่ไหนก็ซื้อเลยครับ
แต่ต้องดูหลายๆที่ใช่ไหมเห็นเราไปดูมาหลายที่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วชอบที่ไหนก็ค่อยเลือกที่นั่น
ครับ
โอเคเราก็เลยคุณพ่อชอบที่นี่ก็เลยออกรถที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวขอกระโดดหนึ่งทีนับหนึ่งสามหนึ่งสามแล้วกระโดดเฮ้โอเคไหมโอเคนะครับหนึ่งสองสามเฮ้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 รถคันนี้ฮอตมากๆ คนตามจีบเยอะเลย ไปแล้ว